คุณภาพเต็มแรงม้า
อ่าโอเคแค่นั้นพอแล้วกัน
และไม่ผิดกฎของกระทรวงอ่า
เออเพราะว่ามัน มัน อ่า
อ่าเสียงก็จะเป็นแบบแวดแวดแวดปกติครับแต่จะเบาลงหน่อยเพราะว่าท่อเนี่ยช่วยซับเสียงตรงนี้ไว้ครับผม
โอ้ อ่า พอพอเบาลงแล้วเป็นเสียงเป็นไงครับพี่
แวดแวด
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับ BigT Channel นะครับแล้ววันนี้คุณอยู่ในรายการ Big T
Big T Review ครับผม
Review ซึ่งเนื้อหารายการนี้นะครับเราจะมา unbox มาแกะกล่องมารีวิวถึงสเปคของสินค้าของร้านเราไม่ว่าจะเป็นจากนากิตะและโทมิสึ
ครับผม โทมิสึครับผม
อ่า
เดี๋ยววันนี้นะครับ อี พี แรกของเราประเดิมด้วยเลื่อยยนต์สุดพรีเมียมของเราครับนั่นคือ
ที เอ็ม เอส ห้าแปดศูนย์ศูนย์ จากโทมิสึนั่นเองครับผม
หรือที่เรียกกันว่ารหัสเจ็บสเต็ปล้มไม้นั่นเองครับผมอ่าเรามาดู
อ่า ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นตัวอัปเกรดจากรุ่นก่อนนะครับขึ้นมาเป็นตัวพรีเมียมแล้ววันนี้ผมจะรีวิวและแกะกล่องกันเลยว่าข้างในตัวนี้แถมอะไรให้มาบ้างแล้วซื้อไปหนึ่งกล่องพร้อมใช้งานเลยหรือเปล่า
ครับผม อ่า ครับผม ครับ
เดี๋ยวให้พี่หมูแกะกล่องกันเลยครับ
อ่าเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม
ไปกันเลย ไปกันเลยครับอ่าตอนนี้แกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าของข้างในนะครับมีอะไรกันบ้าง
เริ่มต้นกันที่เลื่อยยนต์ครับผม
โอ้โหห่อมาอย่างดีครับ
ตัว body หลักของเราครับ
body แบบใหม่นะครับซึ่งผมมี body แบบเก่ามาให้ดูพี่หมูอยู่ไหน
อ่าข้างล่างครับนี่
อ๋ออยู่นี่
อ่าเปรียบเทียบกันครับ
อ่าเปรียบเทียบกันครับ ตัวทางซ้ายมือผมตัวนี้นะครับคือ body แบบเก่า
แบบเก่ารุ่นเก่าครับ
ตัวตัวนี้คือพรีเมียมนะครับจะเห็นได้ว่า body นั้นแตกต่างกันนะครับ
body ของตัวใหม่เนี่ยจะมีความสวยงามทน ยู วี
อืม
ทนแดดไม่กรอบไม่แตกเมื่อใช้งานในระยะยาวนะครับผม
ครับผมต่อมาครับ
บาร์ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วครับผมตรงรุ่นจากโทมิสึน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานครับผม
อ่าต้องบอกกันว่า อ่าเราต้องบอกว่าบาร์นี้คือไม่อยู่ในกฎของกระทรวงแล้วนะครับ
อ่า
อ่า สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วไม่เกิน สิบสอง นิ้วนะครับซื้อไปใช้ได้เลยแน่นอนไม่ต้องขอใบอนุญาต
ครับผม
อ่าต่อไปมีอะไรครับพี่
อ่า โซ่ตัวพรีเมียมครับเบอร์ สิบเอ็ดจุดห้า
อ่า
ครับผมอ่า
นี่ครับอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับโซ่อันนี้ที่ครอบโซ่นะครับอ่าไว้ครอบไว้เวลาเดินทาง
เอ่อเมื่อเลิกใช้งานอ่า
อ่าอ่าเมื่อใช้งาน
อุปกรณ์ครับผม tool เล็กๆน้อยๆครับอ่าแถมมาให้
อ่านี่เครื่องมือแถมมาให้
ตัวสุดท้ายครับที่สำคัญ ขวดตวง auto lube ครับ
อ่าอันนี้คือของแถมที่ไม่ควรมองข้ามอีกแล้ว
อ่า ถูกต้องครับผม
เหมือนกับของ อี พี ที่แล้วที่เราทำของ
เอาที่เป็นเครื่องตัดหญ้าอ่า
อ่า บิ๊กทีบิ๊กทิกไป
อ่า
ตอนนี้เราแกะกล่องมาแล้วเซตเนี้ยผมว่าพร้อมใช้งานไหม
ครับผม พร้อมใช้งานพร้อมลุยอ่า
อ่าผมว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับเพียงแค่ลูกค้าไปซื้อน้ำมันเพิ่มผสม auto lube เอง
ใช่
นะครับอ่ะครับผม
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับน้องเผาเดี๋ยวพี่จะมาเจาะลึกสเปคตัวนี้กันว่ามันแตกต่างจากตัวเก่ายังไง
ครับอ่า ได้เลยครับ จัดไปครับ
เรามาเริ่มกันเลยครับผม
ครับผมไปกันเลย
อ่าเข้ามาครับน้องเผาเดี๋ยวเรา
มาแล้วจ้า
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเจาะลึกถึงการอัปเกรดของตัวนี้กันนะครับผม
จัดไปเลยจ้า
โอเคเรามาเริ่มกันที่กำลังเครื่องยนต์กันนะครับกำลังเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยคุณภาพเต็มแรงม้า
ครับผม อ่าโอเคแค่นั้นพอแล้วกัน
และไม่ผิดกฎของกระทรวงอ่า
เออเพราะว่ามัน
เอ่อไม่เกินกฎหมายที่กระทรวงได้กำหนดไว้นะครับ สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจและไม่ต้องพกพาใบอนุญาตครับ
อ่า
เพราะว่า
อ่า
มันอยู่ในเกณฑ์ของกระทรวงอยู่แล้ว
โอเคครับ
และแรงม้าเนี่ยเต็มกำลังแน่นอนไม่มีกั๊กครับ เพราะว่าแรงม้าเนี่ยสร้างด้วยลูกสูบอลูมิเนียมน้ำหนักเบา สองแหวนครับผมทำมาพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับน้องเทา
อืม ก็คืออัปเกรดขึ้นมาจากตัวเก่าด้วยอ่าต่อไปเลยครับพี่มีอะไรอีกครับ
ถูกต้องครับผมอ่า อ่าต่อมาเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมีแรงบิดที่สูงครับแล้วมีรอบจัดถึง
อ่า
หมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ไม่ว่าไม้จะหนาแค่ไหน สาม คนโอบ สี่ คนโอบ ก็สามารถจัดการได้อย่างสบายใจครับผมจบงานได้อย่างแน่นอนเออหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะใช้งานแรงๆใช้งานนานๆแล้วเนี่ยมันจะร้อนเร็วหรือเปล่าเครื่องจะดับหรือเปล่าผมบอกไว้เลยว่าตัวนี้หมดปัญหาเรื่องเครื่องร้อนระดับครับด้วย
จัดการได้ อ่า เป็นไง ครับผม
คีบระบายอากาศขนาดใหญ่อ่า
อ่าระบายอากาศอยู่ตรงนี้นะครับคีบลมอยู่ตรงนี้อ่า
ครับผม อ่าแล้วเป็นบล็อกเครื่องอลูมิเนียมพิเศษครับทนความร้อนสูงทนทานอย่างแน่นอนครับผม
ครับผมต่อมานะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าบาร์และโซ่นี้ให้มาแบบพอดีนะครับไม่เกินสิบสองนิ้ว
ครับผม อ่า ครับผม
ให้มาที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับถือว่าไม่เกินกำหนดนะครับไม่ต้อง
อ่า นั่นก็หมายความว่า
ไม่ต้องพกพาใบอนุญาต
อ่าแล้วก็
นะครับต่อมามาดูกันที่ท่อนะครับท่อไอเสียนะครับตรงนี้ออกแบบมาใหม่นะครับตัวนี้อัปเกรดขึ้นมา
ครับผม
ทำให้ซับเสียงได้ดีเยี่ยมนะครับไม่รบกวนคนรอบข้างแล้วก็ไม่รบกวนผู้ใช้งานในขณะทำงานนะครับ
ครับผม
ก็คือเครื่องนี่มีเสียงดังอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเดซิเบล
อ่า
อ่าถือว่ากำลังพอเหมาะอ่า
อ่าเสียงก็จะเป็นแบบแวดแวดแวดปกติครับแต่จะเบาลงหน่อยเพราะว่าท่อเนี่ยช่วยซับเสียงตรงนี้ไว้ครับผม
โอ้ อ่า พอพอเบาลงแล้วเป็นเสียงเป็นไงครับพี่
แวดแวด
โอ้ยเสียงเสียงนุ่มเออ
นิ่มๆฮะเสียงหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ่า
ใช้ได้ใช้ได้ยาวๆนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษสำหรับตัวนี้นะครับนั่นคือคาร์บูเรเตอร์แบบสุญญากาศ
ครับผมอ่า ครับผม
นะครับซึ่งตัวนี้สามารถตัดได้แบบสามร้อยหกสิบองศานะครับ
อ้าวมันเอียงท่าไหนได้บ้างอ่าท่าแรก
อ่า แล้ว มาตัดท่านี้
ท่านี้ได้ไหม
อ่าแล้วอยู่จะเป็นท่านี้อ่าท่านี้ก็ตัดได้นะครับมาตัดได้หมดเลย
ครับผมและอายุการอายุการใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยยาวนานด้วยกรองแบบพิเศษครับผม
นะฮะ อ่า
อ่าเป็นกรองผ้าแบบพิเศษครับ
ตัวนี้ก็คือกองเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ
ใช่ครับเป็นกรองรุ่นใหม่จาก Tomitsu ครับไม่เหมือนไม่เหมือนรุ่นอื่นแน่นอนครับตัวพรีเมียมตัวนี้
อ่า และที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับตัวพรีเมียมที่ต้องมีเลยก็คือราวสตาร์ทแบบ Easy Start
โอ้ยไม่ต้องมาเยอะให้เหนื่อยไม่ต้องมาเยอะให้เสียเวลาดึงเบาๆก็ติดอ่ะ
เออ เสียงท่อเสียงท่อก็เบา
อืม
ดึงสตาร์ทก็เบาอีก
เครื่องก็แรงอืม
โอ้โห เกินไปหรือเปล่าตัวนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox และแกะกล่องรีวิวตัวเลื่อยยนต์
ครับผม อืม ครับ
Tomitsu ที เอ็ม เอส ห้าแปดศูนย์ศูนย์ ตัวพรีเมียมตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะลากันไปด้วยรีวิวการใช้งาน
อ่า ครับ
นะครับการตัดไม้ของเจ้าตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
Subscribe ให้กับช่อง BIGT Channel ด้วยนะครับผม
ครับผมหากท่านใดสนใจสินค้าโปรโมชั่นดีๆราคาพิเศษติดต่อเราเข้ามาเลยครับผม BIGT Channel เราจัดให้คุณได้เสมอครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อ่า ครับผม สวัสดีครับ